สายฟรีวันที่ 10 ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลย วันนี้ครับวันที่ 10 แล้วต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไม่น่าทำสิ่งที่ไม่ควรทำลงไปครับหน้ามืด ไปเอาเพชรน่ะไปสุ่มตัวแดงหมดเลยทำให้ตัวดำตอนนี้เข้าข่ายล่อแร่แล้วว่าเราจะไม่ทันตัวดำครับ เพราะว่าตัวดำน่ะมันอยู่อีกประมาณ 4 วันเท่านั้น นับดูแล้ว4 วันพี่ซื้อไป 2 อันน้อง ฟังไม่ผิดนะพี่ซื้อไป 2 อัน มันจะไปครบยังไงเนี่ย แล้วเพชรมันอยู่ 600 ครับ เพราะงั้นวันนี้ก็ต้องอัดเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ บอกไว้ก่อนว่าสายฟรีไม่มีอะไรสำคัญเข้าตั๋วดำถ้าไม่เอานี่คือพลาด เพราะว่าไม่ว่าจะตั๋วแดงตั๋วม่วงต่อให้มีตัวดียังไง เจอตั๋วดำมาตัวหนึ่งจบครับ UR ตัวเดียวตบทีมคุณได้ หน้าตาทีมก็ยังคงเป็นกระสอบทรายใส่มิเทดุครูชาวต่างชาติมาในทีมเพื่อลด damage นะ แต่พี่ก็เตรียมปั้นดวงเนตรรอไว้ละ ปั้นดวงเนตรแล้วก็จะต่อด้วยปู่บอม แล้วก็ฟินิกแมน SSR บวกที่กำลังต่อแถวเข้ามาครับ แต่ทีมอ่ะมันต้องจัดแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าดวงเนตรใส่เข้ามามันไม่ได้คอมันไม่ครบเพราะมันต้องการสายต่อสู้ 3 ตัว แล้วเราต้องใส่จีนอสใส่โซนิกไปด้วยเนี่ยกิจกรรมเปิดตั๋วแดงเอาปู่บอมนะครับพี่เปิดไป 206 แล้วเหลืออีกแค่ 14 ตั๋วแดงเท่านั้น ก็จะได้ตัวมาในครอบครองแล้วมีตั๋วแดงอยู่ 4 ใบวันนี้เปิดแน่นอนอ่ะไม่ครบ 10 ก็เปิดทีละใบครับ วันที่ 10 ของสายฟรีเราอยู่อันดับที่ 391 ของซาฟาพลังลบอยู่ที่ 286,580 นะครับ อันดับมีการเปลี่ยนแปลงที่ 1K9 ยังเล่นอยู่อย่างนั้นสินะ โอ้โห ตัวละครแข็งโหดตึงอันตรายเมด้วงอาชิลาโมโดแล้วไปเอากงล้อซุยริวมาด้วยคิงตัวล่าสุดที่มา return ก็จัดเหมือนกันมีเกรวินเจเกเรทีมนี้แข็งเหมือนกันนะครับพี่เอ็มเนี่ยมาอยู่ที่ 2 พี่เอ็มแกจะเน้นไปทางตัวม่วงแล้วก็ตัว SSR บวกที่จัดไปให้ทีมครบครับตอนนี้มีโกแล้ว แล้วก็มีเกรวินตัวเดียวมาคอยแบกทีมนะครับไควะอยู่ที่ 3เลยเหรอไควะนี่คน donate ช่องเราเนี่ยเติมหนักไม่ธรรมดานะน้องสุดยอดเลยอะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะในช่องพี่อะช่องเราต้องการสุลต่านแบบนี้บ้างเจอแต่คนกดข้ามโฆษณาแล้วคนดูฟรีขอให้ได้พูลิพิซเนอร์พวกท่านคารุมะอยู่ที่ 4 นะคารุมะนี่เป็นน้องในกิลเราเล่นกันยาวๆเฮ้ย มีฟินิกก่อนพี่ได้ไงพี่ได้หินตั้งนานแล้วตัวพี่ก็ได้แล้วน้องทำไมน้องโหดกว่าพี่อย่างวะและเนี่ยครับจะให้ดูคนนี้ฮะคนนี้มัน bug จัดเนี่ยอันดับที่ 5 ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเอาบอรอนะมันเอาซุยริวหมดเลยคือกงล้อ2กงล้อได้ตัวนี้มาเอา part อะไรดูดิ โบรอสเอา part 1อยู่นะซุยริว part อะไรเอ่ยซุยริวก็ part 1แต่เอาเป็น2ตัวนะโอ้ไม่ธรรมดาสายเติม599ก็ถือว่าตึงอยู่วันนี้เลเวลของกีกี้ผู้นี้อยู่ที่52ครับน่าจะจบประมาณ52กับอีก 1,000 EXP นะก็อีกสักประมาณ3วันถึงจะเลเวล 55 ซึ่งพี่รอคอยเลเวล55 บ้างเลย พอ 55 ไอ้ดาวม่วงมันจะเปิดเว้ย แล้วพลังพี่จะอัพไปมากกว่านี้ คนอื่นที่เลเวล55 หมดแล้วเนี่ย ดูดิเขา55 กันหมดแล้วเว้ย ไป 58 กันแล้วด้วยบางคนอ่ะ เพราะว่าเขามีคัมภีร์ EXP ครับ เพราะฉะนั้นพี่แนะนำน้องเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ 603 ที่เรากำลังจะเล่นกันในวันที่ 3 สิงหาคมเนี่ย ที่มันกำลังจะเปิด ต้องซื้อคัมภีร์ครับ ราคา 39 บาท ยังไงก็ต้องเอาสายฟรีเติมศูนย์ไม่ต้องแล้ว ไม่เท่อีกต่อไป กระสอบทรายชัดๆครับ 39 บาทเนี่ย เพื่อเร่งเลเวล แรกๆ พอเลเวลไปไว มันจะได้มีกิจกรรมอัปเดตเรื่อยๆ เล่นไม่เบื่อหนึ่งพลังไปไวหนึ่งตบคนได้หนึ่งแต่ถ้าเกิดเลเวลตามรับรองว่าตบใครไม่ได้ เพราะว่าพลังเราน้อยกว่าเขาเยอะมาก อย่างพี่ 52 คนอื่น 57 กันเนี่ย มันห่างชั้นกันเกินครับ แต่หลังๆ พูดถึงหลังๆนะ พอเลเวลไปสัก100แล้วเนี่ยเลเวลมันขึ้นช้าแล้ว จนถึงตอนช่วงนั้นระยะห่างมันจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่เหมือนตอนนี้นะครับอยู่ที่เราอดทนเล่นได้หรือเปล่าเป็นกระสอบทรายตอนแรกๆบอกเลยว่าไม่มันเป็นกระสอบทรายทุกวันไม่มันเลยก็จะมาอัปเดตกิจกรรมในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงของกรกฎาคมครึ่งเดือนหลังว่ามีกิจกรรมอะไรกำลังจะเข้ามาบ้าง ดูกันตามตารางนี้เลยนะต้องขอบคุณนะครับคนที่ได้การ spoil กิจกรรมจากเหล่า GM ในกลุ่มแชทของกลุ่ม LINE พี่เคยเติมเป็นแสนนะแสนกว่า 200,000 ด้วยซ้ำแต่พี่ไม่เคยได้การแจ้งเตือนผ่านกลุ่ม LINE แบบนี้เลยที่ GM ไม่เคยแจ้งเตือนพี่เลยรวมไปถึงสปอนเซอร์ก็ไม่เข้านะครับสปอนเซอร์อยากเข้าช่องเราติดต่อกิกกี้ได้นะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนนั้นขอล่องสปอนเข้าหน่อยเฮ้ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปกำลังใจไลฟ์สดครับไลฟ์สดก็คนน้อยเมื่อวานเนี้ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราไลฟ์ไวไปหรือเปล่านะวันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าคนจะถึง100ไหมกิจกรรมเนี่ย 15-18 กรกฎาคมนะมีวัสดุวิจัยคอเลือกได้ rate up นะครับอ่ะเป็นอันว่าเดือนนี้เป็นวิจัยคอเข้ามานะ 15-21 กรกฎาคมจำกัดเวลาอัญเชิญ King UR กำลังมีอยู่แล้วก็ 15-21 กำหนดอัญเชิญคัดพิเศษโกริบาส SNR ก็คือตั๋วแดงโกริบาส 15-21 สะสมรับรางวัลหรู limited โปรพิเศษนะครับเนี่ยน่าจะกิจกรรมไซตามะตรงนี้แหละที่เติมสะสมนะ 18-20 กรกฎาคมเปิด limited ซื้อแล้วรับของรางวัลที่กำหนดครบ 7 วัน 20-26 กรกฎาคม กิจกรรมอัญเชิญอาวุธของ King UR ใครจะอาวุธ King รอเลยบอกเลยว่าแข็งโหดตึงอันตราย 21-24 กรกฎาคม รูนวายุฟื้นชีพ rate up นะฮะในสถาน supply 22-26 ครับร้านค้าลึกลับอุปกรณ์พิเศษการ์ด buff นะอุ้ยอันนี้พี่รอเลยนะ 22-28 กรกฎาคม อัญเชิญตัวพิเศษบอม SSR ครับก็น่าจะตรงกับเซิร์ฟเวอร์ 602 เปิดแต่เราไม่เล่น 602 นะเราไป 603 นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจอบอมเริ่มมาเนี่ยคาดว่าจะเล่นกันไม่มันเท่าไหร่ตีกันไม่ตาย วันที่ 26 ถึง 30 กรกฎาคมกิจกรรมต่อภาพตัวละครอยู่27 ถึง 30 กรกฎาคมตู้คีบอาวุธเมลสการ์ด SSR บวกครับแล้วก็หน้ากากหวาน SSR 27 ถึง 30 กรกฎาคม supply กัน rate up นะครับนี่คือกิจกรรมภายในเดือนนี้ที่จะมาทั้งหมดเดี๋ยวพี่อัพอีกทีของเดือนหน้าสิงหาคมว่ามีอะไรกันบ้างเมื่อวานตอนไลฟ์สดมีคนถามว่าพี่ G-Not SSR บวกมันคืออะไรเนี่ยพี่ก็งงว่าเขาพูดอะไรของเขาพี่ก็เลยแบบอ่ะมาดูกันครับในช่วงที่2กิจกรรมของบาคุโกมันมีนี่ใช่ไหมเปิดหลัง5วันเนี่ยมันจะมีให้เลือกหินปลุกตื่น SSR บวกพอพี่กดดูปั๊บให้น้องลองอ่านดูบาคุซัน แล้วก็หินจีนอสปลุกตื่น จีนอสปลุกตื่นคือตัวอะไรอ่ะพี่นี่ stun เลยแบบว่างงเลยตัวไหนวะน้อง ใครเคยเปิดกิจกรรมอันนี้มาแล้วบ้างเนี่ยบอกที่ทีดิหินจีนอส SSR บวกคืออะไรตัวอะไรครับน้องชายเป็นตัวละครลับหรือเปล่ารอคนคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะวันนี้เนี่ยกงล้อของเรานะครับแน่นอนว่าเอาเพชร5อันต้องรีบเร่งตัวดำนะความจริงอยากอัดตัวแดงจะเอาปู่บอมไวๆแต่ว่าตัวดำมันจะไปแล้วน้องมันต้องเอาเพชร5อันไปเลยครับในส่วนของนี่ฮะซื้อช็อกโกแลตวันนี้51ครั้งกระป๋องม่วงก็ซื้อแค่ครั้งเดียวอยากกดเพิ่มกว่านี้นะเพราะว่าหาของม่วงใส่อยู่แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวดำมันต้องมาก่อนครับเลยทำให้ตัวม่วงเราโอ้โหแสบตาโอ้ทำไมจีนอสของไม่เกลือเลยเซิร์ฟเวอร์นี้ดวงกิกี้มากับของจริงโอ้โหแสบตาอีกแล้วม่วงทั้งตัวครับโอ้โหม่วงหมดเลยมีพวกเนี้ยบางตัวเท่านั้นที่เราไม่เน้นยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะม่วงหมดแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าใครของม่วงเต็มตัวแล้วไม่ต้องรีบลงละเก็บตุนไว้แล้วไปลงอีกทีตอนเลเวล70ครับซึ่งเลเวล70ลงดันของราชาเนี่ยมันก็จะมีสีทองมานะฮะก็เป็นของทองให้ใส่กันวันนี้มือใหม่ login ของพี่เนี่ยได้กล่องสุ่มสากล SSR แล้วพี่ก็จะเก็บให้ Phoenix Man SSR บวกได้เฉิดฉายตอนนี้ก็ดองรอไปก่อนนะเป้าหมายของเรานี่ใกล้จะเป็นจริงตัวดำเราจะมีเพชรอีก500ช่วยอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ช่วยเลยรอวันอีก2วันถึงจะได้ แดง4ใบก็ขอเปิดหน่อยแล้วกันครับมาลุ้นตัวแดงกันขอให้ไออีผู้นั้นได้ภูริถ้าเกิดมันแช่งเกเก้ผู้นี้เปิดทีละใบของตัวแดงขอตัวดีๆจนออกมาใน ID ของเกเก้ได้หรือไม่รา GM ต้องการตัวแบกอะแล้วที่อยากได้ปู่บอมไวๆออกมาเป็นดีแพดดีพร้อม เปิดทีละใบเคยเห็นไหมไม่ว่าเปิดทีละใบหรือเปิด10ใบครับมันมีโอกาสออก SR หรือว่า SSR เหมือนกันนะฮะมันไม่ต่างกันเลยเพราะมันมีขึ้นบอกอยู่เห็นป่ะนิกามูชิเนี่ยที่มันขึ้นออกเห็นป่ะอัญเชิญอีก8ครั้งรับแน่นอน SR หรือว่า SSR เพราะงั้นเหมือนเรากด10เลยแต่ตั๋วเราไม่พอก็เลยขอกดทีละอัน SSR สีทองอลังช่างออกมาหน่อยได้ไหมทีละใบก็ควรจะออกมีค้างออกมาเป็นเกียร์โรสเกียร์โรสลายจุดมาเพื่อ มาทุกวัน สงสัยรักกีกี้มากมั้งเกโรสเยโรสลายจุด ใบสุดท้ายของตั๋วแดงกดข้ามไปได้มาเป็นไมโครพลาสมา ถือว่าปลด figure เอาไปอัพดาวขั้นใน figure แล้วเราก็เสร็จ quest ครับเราสุ่มตั๋วแดงไป200อันละ200อันละได้ตั๋วมาอันนึงสภาพ ดีใจจริงๆเลยได้มาอันนึงทีนี้ เราเหลือเท่าไหร่เนี่ยอยากกดจริงๆเลยแพ้กับ ตอนนี้เราเปิดไป210แล้วอีก10ใบ กับเวลา15วันมันได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าตั๋วแดงมันแจกในกิจกรรม quest ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมวันละใบเนี่ยแต่รีบเอาไงอยากได้บอมเบื่อการเป็นกระสอบทรายแล้วครับขอเปิด1ใบแล้วกันเนาะ ทีละใบไปเลย1ใบของเกเก้ผู้นี้โบ๊ะนาทีประวัติศาสตร์ออกมาหน่อย SSR ตัวไหนก็ได้เข้ามาเสริมแกร่งเสริมทีมให้กับกีกี้ได้มาเป็นแทงท็อปแบ็คโฮเกลือเละเทะ กระสอบทรายต่ออีกหน่อยอย่าให้พี่ได้ฟินิกแมน SSR บวกนะ รู้เรื่องน้อง เละแน่นอนเดี๋ยวขอคุยเรื่องของเซิร์ฟเวอร์603ที่เราจะไปกันก่อนครับใครอยากจะไปเล่นด้วยอยู่กิลด์เดียวกับพี่หรือว่าเล่นด้วยกันเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มแชทของ Facebook ได้เราทำกลุ่มแชทเอาไว้ก่อนให้น้องๆได้คุยกันนะครับทักหาคารุมะได้เลยหรือว่า Facebook ของพีรพัฒน์เมฆศักดิ์นะครับดูได้จากในไลฟ์สดเมื่อวานนี้วันก่อนแบบนี้ที่พีรพัฒน์เขาเม้นต์น่ะเขามีการ add เพื่อนกันนะครับเข้ามาในกลุ่มมาคุยกันก่อนแล้วก็เตรียมรอเล่น603อยากให้น้องเตรียมเงินกันไว้39บาทนะเพื่อไปเติมเงินกับ Richman Shop แล้วก็เติมเอาคัมภีร์ up level มาเพราะว่าถ้าสายฟรี 100% นะบอกเลยว่าเกิดยากเล่นคัมภีร์39บาทก็จบนะฮะประเด็นที่2ก็คือบิดหมดปลอก